น้ำตัวเมียเช่นกันนะคะอายุย่าง7 ปีมีชื่อว่าอะไรบอกได้ไหมเอ่ยบอกได้ไหมลูก ได้ไหม ได้เหรอ เจ็บคอแล้ว เสียงได้ไหมเอ่ยได้อยู่เก่งมากมายคอหนูสั้นหนูก็ปรับได้นะคะห่วงที่3ต่อมาเก่งมากมายห่วงที่4ยังหลบหลบโอ้โอ้ ตาลอยเลยเอาห่วงที่5ต่อมาห่วงสุดท้ายค่ะ โอ้ไม่เป็นไรปรบมือให้หน่อยแล้วกัน เห็นว่าหน้าตาอย่างนี้ก็ไม่รับห่วงนะ อาซิซี่ปรบมือให้ตัวหนูเองหน่อยลูกเร็ว เก่งมากมายนะมาดูทางน้องโลล่ากันดีกว่านะคะโลล่าจ๋าหลับหรือยังลูกหลับยังไม่หลับยังท่านไหนรับยัง สายหัวนะนึกว่าเต้นกระตุกไม่ได้เต้นกระตุกเนาะเธอบอกว่ายังไม่หลับเรามาดูความสามารถของน้องโลล่าห่วงเช่นกันค่ะท่านผู้ชมจ๋าห่วงอันนี้เธอรับด้วยอะไรด้วยคอคงไม่ได้นะคอใหญ่กว่าห่วงอีกเนาะเรารับด้วยฟันดีกว่าฟันของน้องแมวน้ำมีความแข็งแรงมากมายเลยเรามาดูแล้วกันน้องโลล่ารับได้แม่นแค่ไหนเนาะโลล่าจ๋า มองท่านผู้ชมนะเสื้อสีแดงนะมองน้องๆนะคะ ใช้สายตามองไปให้คุ้นเคยนะลูกอ่ะห่วงที่หนึ่งน้องโลล่าจ๋ารับได้ไหมเอ่ยโลล่าโอ้ มาเอาใหม่ค่ะเชิญค่ะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของทดสอบนะคะรอบแรกก็เหมือนกันนะคะรอบแรกเป็นครูฝึกจัดฟันพิธีกรจัดฟันก็ไม่รับนะคะรับไม่ได้เดี๋ยวแขวหลุดเนาะลองนะคะอ่ะเอาใหม่แล้วกันโลล่าบอกโลรับอยู่รอรับอยู่รับจังไดเนาะบัดนี้เนาะอ่ะเอาใหม่แล้วกันนะคะให้โอกาสของน้องขวัญขวัญหน่อยเนาะครูฝึกน้องใหม่ของเรานะคะอ่ะห่วงที่หนึ่งจัดมาเลยค่ะโลล่าจ๋าห่วงที่หนึ่ง เดี๋ยวไม่เป็นไรห่วงที่สองต่อมาค่ะ ห่วงที่สามต่อมาไม่ลงจะให้ไปเรียนฮิปโปเลยเนาะเอาห่วงที่สี่อย่างได้ห่วงที่ห้าต่อมาห่วงสุดท้ายค่ะ จึ๊บโอ้ย ครูฝึกของเราเนาะดูท่าแล้วนะคะมาให้ดูหน่อยเร็ว เป็นยังไงล่ะนี่ปรบมือให้กำลังใจจวดจวดอย่างเดียวเลยนะคะเธอทำหน้าที่ปรบมือได้ดีมากมาย อย่างนี้มันไม่ท้าทายค่ะท่านผู้ชมจ๋าเรามาดูความท้าทายอีกอย่างหนึ่งก็คือยกคลิปหลังไปด้วยยกคลิปหลังไป เดินไปเลยนะคะอ่ะ ผ่านที่โลล่ากันหน่อย ไปเลยค่ะโชว์เขาเลยอันนี้ก็พอแล้วนะปรบมือนะพอแล้วเนาะ อ่ะกลับลำลูกกลับลำนะคะกลับมาสถานี Khao Suan Kwang คือเขา สวยงามมากมายเลยนี่คลิปหลังประกบกันด้วยเนาะเก่งมากมายขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ กว่าจะลุกได้นะคะนี่ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย บางวันนะคะเดินสี่ขามาจนถึงตรงนี้เลยนะคะไม่เดินสองขาขี้โกงเนาะเรามาดูความสามารถของน้องโลล่าอีกทีหนึ่งเนาะโลล่าของเราจะโชว์อะไรอีกเนาะ หยิบอะไรมา ห่วงฮูลาฮูปเนาะเราให้ผู้ฝึกเราเล่นจังหวะเดี๋ยวน้องโล เรานะคะต้องขอ music ดังๆเลยค่ะ โลล่าจ้า เร็วเร็วเร็วโยกโยกโยกโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยพอแล้วโยกเย้ยดิ พอแล้วโอ้เขาทำไม่ได้ก็มาปรบมือเยอะเย้ยอยู่เอาใหม่เร็วโลล่าจ้าไม่เป็นไรลูกอย่าท้อนะเอาใหม่ค่ะโลล่าจ้าหนึ่งสองสามขอ music เลยค่ะ เยอะเยอะเยอะยาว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 โยกได้โยกเก่งมากเก่งเก่งโอ้ ได้ จะสีแล้วก่อนปรบมือ ท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมคะว่าโลล่าไม่เท่าไหร่นะคะครูฝึกนี่โยกจนหัวกระจายเลยนะคะ โอ้ยมันไปกัน โลล่าจุ๊บไป จุ๊บไปจักบาทนะจักบาทเนี่ยจุ๊บไป จุ๊บได้อย่างมันเมามันมากเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากมายเลยค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่มีจิตศรัทธานะคะสามารถจัดตู้บริจาคกันได้เลยคนละได้ไหมคะ เอ้ยของทีเดียวก็พอเนาะ สำหรับวันนี้